ของนิคมเลยก็เป็นการประปาของนิคมเลยก็ว่าไปนะครับนะครับ นะครับ ในรูปนี้ก็คือท่อสีฟ้าที่เห็นก็คือท่ออาจารย์ก็จะเรียกตัวนี้ว่าท่อ cold water นะครับ บางทีเราก็เรียกท่อน้ำเย็นแหละนะครับ แต่ว่าก็เรียกบางทีเราก็ย่อว่า ซี ดับเบิลยู ในแบบนะครับ ถ้าเราเห็น ซี ดับเบิลยู ก็รู้ว่าอันนี้เป็นท่อที่จ่ายน้ำอุณหภูมิปกติทั่วไปครับนะครับนะครับ แต่ถ้าเราเห็นเป็นท่อสีแดงนะครับ อย่างนี้ที่อาจารย์วงหมายเลขสอง นะครับ อันนี้ก็คือ hot water ครับไออาจารย์ท่านผู้เขียน นะครับ ก็คือ ก็คือน้ำร้อนนะครับ ก็คือระบบน้ำร้อน นะครับ ก็คือท่อน้ำร้อนแหละนะครับ ท่อน้ำร้อนนะครับ หมายเลขสองท่อน้ำร้อน หมายเลขหนึ่งก็คือ ท่อน้ำเย็นแล้วก็การประปานะครับ ท่อน้ำเย็นเราก็จะจ่ายสุขภัณฑ์อะไรครับ โดยทั่วไปเราก็จ่ายที่ชัวร์มากๆ คือหมายเลขสามก็คือเราก็จ่ายพวกโถส้วมนะครับ โถส้วม อันนี้ก็คือหมายเลขสามเมื่อกี้ก็ย่อตัวนี้ว่า water closet นะ ดับเบิลยู ซี นะครับ อันนี้อาจจะจำจำไว้หน่อยนะครับนะครับ เราก็ยังจ่ายให้พวกอะไรอ่ะ ไอ้พวกอ่างล้างมือนะครับ เราก็เรียกตัวนี้ว่า lavatory อ่างล้างมือก็คือ อ่างล้างมือนะครับ อันนี้ ก็ คำย่อคือ lavatory นะครับ แล้วก็ยังจ่ายน้ำเย็นให้กับพวกซิงค์นะครับ พวกซิงค์อันนี้ก็คือซิงค์นะครับ ก็คือพวกไออ่างล้างจานนะครับ เราก็จะย่อตัวนี้บางทีก็จะย่อตัวนี้ว่า เอส เค นะครับนะครับ ก็เป็นซิงค์ของ kitchen นะครับ หรือว่าบางทีก็ย่อ เค เอส อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ นะครับ อันนี้ก็ kitchen sink นะครับ เค เอส นะครับ แล้วก็จ่ายให้พวกเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็มีพวกเครื่องซักผ้าก็เรียกว่า laundry นะครับ ภาษาอังกฤษมากหน่อยนะครับ ก็เครื่องซักผ้ากับเครื่องซักผ้าก่อนเราจะซักผ้าก็จะมี laundry tub นะครับ บางทีก็จะเรียกว่า laundry tub นะครับ laundry tub ตัวนี้ก็จะเรียกว่า laundry machine นะครับ ก็เครื่องซักผ้าอะไรก็ว่าไปพวกนี้ก็คือใช้น้ำเย็นนะครับ แต่ว่าบางครั้งพวกเครื่องซักผ้าก็อาจจะต้องใช้น้ำร้อนในต่างประเทศนะครับ ก็แล้วแต่ขนาดไซส์ของมัน อันนี้ก็เป็นภาพรวมครับ ก็เป็นเรื่องของระบบท่อประปานะครับ ขนาดท่อประปาก็โดยโดย general ขนาดเล็กสุดก็คือครึ่งนิ้วนะครับ โดยทั่วไปเลยก็คือครึ่งนิ้วเนี่ยจะเป็นขนาดเล็กสุดนะครับ แล้วก็ขนาดจะโตขึ้นตาม ตามอัตราการไหลนี่ก็จำง่ายๆครับ เพื่ออัตราการไหลเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ท่อก็จะโตนะครับนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะออกแบบเนี่ยเราก็ต้องมีเรื่องของมาตรฐานกำกับนะครับ มาตรฐานที่ ที่อาจารย์ใช้ตอนที่อาจารย์ทำงานด้าน plumbing ในช่วง สิบ ปีแรกกัน มาตรฐานที่อาจารย์ใช้ก็จะเป็นมาตรฐานของ เอ เอส ที เอ๊ะ เอ ไม่ใช่ครับ มาตรฐานของ เอ่อ เอ เอส พี อี นี่คือมาตรฐานออกแบบนะมาอาจารย์ก็แนะนำให้พวกเรานะครับ ก็เข้าไป World Wide Web ได้นะครับ ก็เข้าไป World Wide Web เอ เอส พี อี นะครับ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ นะครับ ก็ก็จะเจอเจอไอ้องค์กรที่ก็คือเรียกว่าอเมริกันย่อมาจาก American Society of Plumbing Engineer ครับ ในนั้นก็จะอาจจะมี paper เกี่ยวกับงาน plumbing เกี่ยวกับ plumbing อย่างเดียวเลยอันนี้ก็เพราะเขาก็ตรงตรงตัวดีนะครับ มันก็อยากให้พวกเราถ้าเกิดเรามีความรู้ที่จะอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างเข้าใจได้ได้ดีนะครับ อาจารย์แนะนำให้อ่านพวกนี้นะครับ เพราะว่า สำหรับภาษาไทยอาจารย์ยอมรับว่าเราก็มีการเขียนระบบท่อในอาคารหรือว่าของอาจารย์วริศเองเลยก็ก็มีก็ก็เป็นพื้นฐานที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเป็นอาจารย์เรียกว่าเป็น advanced learner ต้องการที่จะอัปเดต อัปเดตความเป็นไปในแง่ระบบ plumbing ในตอนปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำให้เข้าเว็บไซต์พวกนี้นะครับนะครับ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ที่อาจารย์ใช้ประจำนะครับ เอ เอส พี อี นะครับ ส่วน standard ข้างบนนี่เป็นเป็นเรื่องของมาตรฐาน อาจจะเป็นมาตรฐานของท่อของวาล์ว หรือมาตรฐานของการติดตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของมันมันก็จะมาตรฐานที่ใช้บ่อยก็จะเป็นพวก เอ เอ็น เอส ไอ เอ เอส ซี เอ็ม ถ้าใครทำทางด้านยุโรปก็จะเป็น British เป็น British Standard เป็น DIN นะครับนะครับ มาตรฐานของเราก็มีมาตรฐานของวสท มาตรฐานมอกพวกนี้นะครับนะครับ อี เอ ที หรือจะมาตรฐานของ ที ไอ เอส Standard นะครับ มาตรฐานของผลิตภัณฑ์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้มอกเราก็ก็เริ่มทำมาตรฐานที่เป็นเรื่องกึ่ง ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์แล้ว เป็นเรื่องมาตรฐานที่กึ่งกับการออกแบบด้วย ตอนนี้เรามีพวกมยผของกรมโยธาก็ทำมาตรฐาน บอกคือตอนนี้ภาษาไทยเราก็มากขึ้นดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็แนะนำให้เราเข้าไปอ่านในมาตรฐานพวกนี้เพื่อทำความเข้าใจกับกับสิ่งที่เรียนรู้กับอาจารย์วันนี้ด้วยนะครับนะครับ นะครับ ของเราก็เป็นของเราเรียกว่า เอ็ม ดับเบิลยู เอ นะครับคำย่อภาษาอังกฤษก็คือการประปานครหลวงครับนะครับ พี ดับเบิลยู เอ ก็การประปาภูมิภาคครับ อันนี้ก็ถือว่าแล้วก็ก็ควรจะจะรับรู้เพราะเป็นการส่งน้ำประปาให้กับเรานะครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยพอเรา เราเข้าใจภาพรวมเมื่อกี้แล้วระบบประปาเราจะต้องส่งน้ำให้สุขภัณฑ์เราก็เลยเรียกตัวอุปกรณ์ที่ต้องเรียนรู้ก็คือเป็นสุขภัณฑ์แล้ว นะครับ เราก็เรียกตัวสุขภัณฑ์ภาษาอังกฤษว่า fixture นะครับ fixture นะครับ ภาษาไทยแปลว่าสุขภัณฑ์ครับนะครับ อันนี้ก็สุขภัณฑ์ที่เรียกว่าจำเป็นเลยในบ้านก็ก็คือเนี่ยครับโถโถส้วมนะครับ โถส้วมก็จะแบ่งออกเป็นหลักๆเป็นสองสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือโถส้วมที่อาจารย์เรียกว่า flush tank ครับ flush tank นะ นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า flush tank ก็คือเรามีแท้งตัวนี้ครับนะครับเราก็เติมน้ำในแท้งนี้ก่อนพอเราอยากจะชะล้างไอ้ตัวเรื่องของโถส้วมแล้วก็กด ชักโครกเขาเรียกกดชักโครกนะครับก็กดมันก็เพราะฉะนั้นตัวตัว flush tank ตัวนี้นะครับอาจารย์ก็อยากจะบอกที่มาที่ไปหน่อยช่วงอาจารย์ทำงานใหม่ๆเลยเนี่ยน้ำใน flush tank ตัวนี้นะครับ นะครับในช่วงเรียกว่าประมาณคศ ก่อนก่อนหนึ่งเก้าแปดศูนย์แล้วกัน นะครับช่วงหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยนะครับก่อนนะครับก็คือ เอ่อก่อนหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับก็เหลือช่วงหนึ่งเก้าแปดศูนย์แล้วนะครับ น้ำในถังตัวนี้จะมีสิบสามลิตร คือประมาณนะครับประมาณสิบสามลิตร แต่อาจารย์ต้องการจะบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากมีการประหยัดการใช้น้ำมันน้ำในในปัจจุบันมันจะลดจากสิบสามลิตรนะครับ โดย general มาเหลือหกลิตร แล้วหกลิตรเนี่ยก็ยังคิดต่อว่าหกลิตรก็อาจจะแบ่งเป็นสองโหมดอีกว่าเออเราเรา flush น้อยหรือ flush มากนะครับนะครับก็อาจจะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้นะครับในของอเมริกาเนี่ยก็อยู่จะประมาณสัก สามจุดหก ลิตรหรือหนึ่งแกลลอนนะครับอันนี้ก็ก็เพียงแต่จะบอกเราว่า ตัวนี้จะมีผลกระทบ กับการเลือกนะครับการเลือกพวก ระบบอะไรอะปั๊ม ถังเก็บน้ำหรืออะไรก็ได้ที่จะเกี่ยวข้องเพราะว่ามันเป็น original ในการใช้น้ำครับเพราะฉะนั้นเวลาทำงาน plumbing เนี่ยอาจารย์อยากให้เรารู้ว่าตัว keyword อะตัวที่สำคัญอะมันคืออะไรบ้างอันนี้คือตัวสำคัญตัวหนึ่งคือการใช้น้ำก็คือน้ำที่จะใช้ต่อครั้งอะมันใช้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ให้เราเห็นภาพนะครับ flush tank จะใช้ในพวกอาคารที่เป็น private นะครับก็คือ ก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับเช่นบ้านเรือนพวกอะไรทั้งหลายนะครับหรือแม้แต่ในห้องพักของโรงแรม เราเจนเราก็จะใช้ flush tank เยอะนะครับอันนี้ก็คือ water closet นะครับที่เราเรียกภาษาเราเรียกว่าโถส้วมนะครับ นะครับ นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีอีกระบบหนึ่งเราเรียกว่า flush valve อันนี้ flush tank นะครับ ตัวที่อาจารย์พูดเนี่ยคือ flush valve flush valve ก็คือตัวนี้ครับที่อาจารย์ชี้เนี่ยครับชุดนี้ครับ เรียกว่า flush valve flush valve ตัวนี้เนี่ยตัวตัวโถก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าตัวส่งน้ำให้มันจะต่างไปเป็นแท้งหรือว่าจะเป็น จะเป็นวาล์วนะครับ flush valve ตัวนี้ก็ก็จะใช้ในพวกที่เป็น commercial ครับเช่นศูนย์การค้าอะไรที่มีการใช้บ่อยๆครับครับเช่นสวนสาธารณะมีคนเข้าไปใช้มากมายแล้วก็นะครับเพราะฉะนั้นตัว flush valve ก็จะใช้ก็บางทีเราก็เรียกตัวนี้ว่าเป็นพวกใช้ในงานพวกที่เป็น public ครับ public Public Area ก็คือพื้นที่ที่เป็น Public อ่า Public Area นะครับ ก็คือพื้นที่ที่เป็น Public นะครับ ก็เราก็ใช้ flush valve สองตัวนี้ต่างกันเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่อง pressure นะครับจะเน้นนะครับ pressure pressure ของตัว flush valve อาจจะว่า pressure นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนสี pressure นะครับ ความดันนะครับ ความดันที่จะเข้าไปที่ตัวตัววาล์วตัวนี้นะครับนะครับ ในมาตรฐานก็จะตีมากกว่านะครับ มากกว่า สิบห้า พี เอส ไอ อันนี้ก็เป็น general ของมาตรฐาน แต่ว่าจะมากกว่านี้ได้ครับจะเป็น สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า อันนี้ต้องดูต้องดู flush valve แต่ละประเภทนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับโถส้วมที่เราจะใช้งานนะครับนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น flush tank นะครับ ตัวนี้ pressure นะครับ general ก็คือมากกว่า แปด นะครับ แปด พี เอส ไอ อันนี้ก็เป็น general นะอาจารย์ก็เขียนคำว่ามากกว่าหรือเท่ากับ แปด นะครับ อันนี้ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า ครับ เพื่อแต่เราคำว่า pressure ที่ต้องการนะครับนะครับ อุปกรณ์ตัวที่สองก็คืออ่างล้างมือนะครับเราที่ก็เรียกอ่างล้างหน้านะครับ อ่างล้างมือตัวนี้ก็จะมีย่อว่า แอล เอ วี ที่จะนะครับย่อ แอล เอ วี ตัวนี้ก็ย่อว่า ดับเบิลยู ซี นะครับ เอาตัวข้างบนมันมาครับ water closet นะครับนะครับ ตัวตัวอ่างล้างมือเองจริงๆก็จะมีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ แต่ water closet เรามีแต่น้ำเย็นนะ แต่ว่าเราก็มี water closet แบบทันสมัยที่แบบว่าเป็นเป็นแบบอุ่น <laughs> หรือว่าเอาอาจจะมีระบบฮีเตอร์ข้างในแต่ก็นั่นก็เป็นเรื่องของ water water closet ไป แต่น้ำที่จ่ายเข้ามาเป็นน้ำเย็นเสมอนะครับนะครับ อุปกรณ์ของ laboratory ก็เป็นอ่างล้างมือ อ่างล้างมือตัวนี้ก็หลังๆก็พัฒนาขึ้นโดยเฉพาะยุคโควิดนี่อาจารย์ถือว่าสำคัญเลยนะครับก็ควรจะมีพวกที่เป็นเซนเซอร์นะครับ เป็นอินฟราเรดเซนเซอร์นะครับ ที่จะทำให้มันเปิดปิด โดยที่เราไม่สัมผัสถูกก๊อกน้ำนะครับ ตรงหัวก๊อกนะครับ ที่เราจะลูกบิดมันนะครับ ที่เราจะเปิดปิดน้ำครับนะครับ มันอ่างล้างมือก็เลยมีการการฟังก์ชันการทำงานอยู่สามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือนะครับ เราต้องเปิดนะครับ ตัวก๊อกเนี่ยนะครับ ต้องหมุนมันนะครับ หมุนมันแล้วหมุนเท่าไหร่มันก็ความแรงของน้ำก็ตามตามการเปิดของมันนะครับนั่นที่เราเรียกว่าแบบที่หนึ่งนะครับนะครับ แบบที่สองก็คือแบบที่จะเรียกว่าเป็นอินฟราเรดอันนี้เป็น automatic นะครับ automatic อันนี้เป็น manual ก็คือต้องใช้คนนะครับ manual นะครับแบบที่หนึ่งแบบที่สอง automatic แบบที่สามเป็น manual นะครับ แต่ว่าเป็นเป็น manual แบบที่ว่าเราต้องการที่จะ control เวลาในการเปิดนะครับเราก็เรียกแบบตัวนี้ว่าภาษาอังกฤษเรียกตัวนี้ว่า self closing ครับนะครับ ก็คือเราต้องกดไอ้ตัวนี้แล้วก็แล้วมันก็จะมีการตั้งโดยสปริงไงแต่ว่าระบบที่สามอาจารย์ก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่าพอเราไปเจอการใช้งานจริงในในพื้นที่อะครับอาจารย์กดปั๊บปล่อยมือมันหยุดเลยเงี้ยอาจารย์ว่าอย่างนี้ยิ่งยิ่งเปลืองน้ำเพราะว่าเราต้องกดมือข้างขวาเพื่อล้างมือข้างซ้ายแล้วกดมือข้างซ้ายเพื่อล้างมือข้างขวาเหมือนใครที่ดูแลอาคารนะครับโดยเฉพาะเป็นอาคารสาธารณะอาจารย์คิดว่าตัวนี้ถ้าเรามันมีอ่ะ ก็ต้องเข้าใจฟังก์ชันการใช้งานมัน มันไม่ใช่เราไม่อยากให้คนใช้นะ จริงๆจริงๆเรามีอุปกรณ์พวกนี้เพื่อชะล้างความสกปรกอะไรก็ได้นะครับเพราะตัวนี้จำปัดจำเป็นต้องต้องทำงานได้ดีนะครับนะครับอันนี้ก็เป็น สามนะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนใหญ่ก็จะมีเขาเรียกว่าตัววาล์วตัวนี้นะครับที่อาจารย์วง บางทีเราก็เรียกศัพท์ตัวนี้ใน plumbing ว่า stop valve ครับ นะครับ stop valve เป็นวาล์วตัวเล็กๆกันนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ปิดไม่ให้น้ำเข้าไปตอนที่อาจจะโถเอ่อไออ่างล้างมืออ่างล้างมือมันมันเสียหายแตกเตอเราต้องเปลี่ยนไงแล้วก็ต้องมีวาล์วที่จะหยุดไม่ให้น้ำไหลเข้าไปในในตัวนี้นะครับครับก็เรียกว่า stop valve ครับ Kitchen sink นะครับก็ก็ก็ย่อว่า เค เอส แล้วกันนะครับตามตัวนี้แล้วกันนะครับ Kitchen sink นะครับบางทีก็ย่อตัว K ตัวเดียวก็มีนะแล้วแต่นะครับอันนี้ก็ก็คืออ่างล้างจานนะครับอ่างล้างจานก็ก็มีทั้งแบบใช้น้ำเย็นกับน้ำร้อนนะครับอันนี้ก็ทั่วไป แล้วก็ในแต่ว่าอ่างล้างจานมันก็จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับมันก็คือถ้าเกิดมันเป็นอ่างล้างจานที่เป็น commercial มากๆหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแม้แต่ในบ้านนะครับเราก็ต้องมีตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่าดักไขมันแล้วกันเรียกว่า grease interceptor หรือว่า grease grease trap นะครับส่วนการติดตั้งว่าจะต้องสูงจากพื้นเท่าไหร่หรือจะมี dimension อะไรนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะครับนะครับฉะนั้น installation พวกนี้เราก็ต้องไปดูคู่มือครับของของการติดตั้งนะครับ ครับพวก kitchen sink นี่โดยทั่วไปก็จะใช้ pressure นะครับไม่น้อยกว่า แปด พี เอส ไอ นะครับแต่ก็แล้วแต่ แล้วแต่เรื่องของ flow ที่อาจารย์ว่าครับในตัวอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องครับ หรือว่าจะพูดง่ายๆว่าทุกครั้งที่เราจะจะออกแบบ pressure ก็คือความดันต้องการในอุปกรณ์นะอาจารย์คิดว่าเราต้องเช็คจากแคตตาล็อกของผู้ผลิตเสมอนะครับถ้ามันไม่ general มากนะถ้ามันเป็นอะไรที่พิเศษขึ้นมานี่ต้องระวังนะครับ pressure ตัวนี้สำคัญครับเพราะนั้นน้ำจะอ่อนเกินไปนะครับใช้ไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ครับ นะครับ bathtub ตัวนี้อ่าง อ่างอาบน้ำซึ่งก็จะมาพร้อมกับบางทีก็มาพร้อมกับตัว shower head นะครับ นะครับฝักบัวนะครับตัวตัวนี้นี่ก็ก็ยอมรับว่าน้ำร้อนจาก bathtub หรือว่าตัว shower head เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เกิดการลวกครับเขาเรียกว่า scalding นะครับ การที่ถูกน้ำร้อนลวกนะครับ น้ำร้อนลวก นะครับ นะครับเดี๋ยวมีเรื่องระบบน้ำร้อนนะแต่เพียงแต่พูดตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีอุวาลตัวหนึ่งครับที่ตอนนี้หลังๆในในใน ในมาตรฐานสากลเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณมีน้ำร้อนนะครับที่ใช้นะครับเกี่ยวกับพวก shower โดยเฉพาะเน้น shower ด้วยนะครับอย่างน้อยนะครับนะครับเขาก็จะบอกว่าคุณจะต้องติดอุปกรณ์นะครับอันนี้คือต้องติดครับใช้คำว่าต้องติด นะครับ thermostatic mixing valve ครับ mixing valve เดี๋ยวเราไปเรียนในภาคน้ำร้อนนะครับแต่ว่าที่อาจารย์เกริ่นไว้ก่อนตัวนี้สำคัญนะครับเราต้องติดเพราะตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมครับไม่ให้อุณหภูมิน้ำร้อนออกจาก outlet ก็คือออกจาก shower หรือออกจากก๊อกหัวก๊อกของไอตัว bathtub ตัวนี้นะครับ ร้อนเกินไปจนลวกคนครับเพราะว่าประเทศอเมริกาเจอปัญหาเพราะว่าของเขาต้องยอมรับว่าอากาศหนาวเย็นเขาก็มีช่วงที่ยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องน้ำร้อนเป็นสิ่งจำเป็นเลย มันเขาก็จะเจอปัญหานี้เยอะกว่าของบ้านเราที่เป็นประเภท tropical เป็นเมืองร้อนนะครับนะครับการติดพวกนี้ก็จะมีมาตรฐานนะครับว่าจะต้องติดจากขอบสูงเท่าไหร่เลยเท่าไหร่พวกนี้จะเรียกว่า air gap นะครับ ตัวตัวที่เราเห็นถ้าอาจารย์ขยายตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมีเรียนนะครับแต่ก็ขอพูดถึงไปเลย นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ขอบตรงนี้ครับที่ต่างกันนะครับ เราเรียกตัวนี้ว่า air gap ครับต้องมีนะครับอย่าอย่าเอาไอ้ตัว ก๊อกน้ำตัวเนี้ย จุ่มเข้าไปใน โถไอ้จมเข้าไปในอ่างน้ำไอ้อ่างอาบน้ำนะครับเพราะว่ามันจะเกิดเขาเรียกว่า cross contamination ครับนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นภาพรวมของประปาก่อนนะครับ นะครับการที่เรารู้ dimension ทั้งหมดในนี้แล้วก็ว่ากี่นิ้วกี่นิ้วหรือสูงเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถทำให้เราจัดเรียงหรือว่าจัดวางพวกนี้ได้ดีนะครับนะครับสำหรับคนที่เกี่ยวข้องการติดตั้ง Urinal ก็คือโถปัสสาวะนะครับอันนี้ก็ก็ ก็ก็มีทั้งแบบที่เป็น manual นะครับกับแบบที่เป็นอันนี้ก็คือแบบ manual นะครับ กับแบบที่เป็น auto ก็ก็ใช้แค่หลักการคล้ายๆของไอตัว ตัว lavatory นะครับแต่ว่าเวลาติด urinal ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันก็มีระยะความสูงมีอะไรนะครับนะครับก็หลังๆก็เห็นดีขึ้นนะครับก็คือว่าเราต้องคิดถึงเด็กนะครับเพราะฉะนั้นเวลาติดไอ้ตัวนี้เนี่ยสำหรับเด็กแล้วมันจะต้องต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องคิดคนที่ทำงานทางด้าน public หรือว่ามันจะจะไปติดตัวนี้ให้ให้ให้ ให้ตรงพื้นที่ตรงนั้นที่อาจจะมีเด็กเข้ามาใช้หรือว่าโรงเรียนเด็กอะไรก็ต้องคิดเรื่องการติดตามพวกนี้ไม่ใช่เอา standard ไปดูแบบผู้ใหญ่นะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็สำหรับเด็กก็ต้องติดให้มัน ให้มันต่ำลงมาครับนะครับ อันนี้ก็ก็ยกตัวอย่างนะครับ Urinal นี่ pressure ก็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 ขึ้นอยู่กับไอตัวตัวนี้นะครับนะครับแล้วก็ต้องโดยทั่วไปก็จะประมาณ pressure มากกว่าเท่ากับ สิบห้า พี เอส ไอ เหมือนกันตัว urinal ครับนะครับ ตอนนี้เราเราเข้าใจสุขภัณฑ์แล้วตอนนี้เราก็ต้องมีท่อมาจ่ายน้ำให้สุขภัณฑ์พวกนี้แหละนะครับ ก็คือท่อเรียกว่าเป็น plumbing pipe นะครับ นะครับ ท่อที่เกี่ยวข้องกับกับ plumbing pipe เราก็ต้องมีการเลือกท่อให้มันเหมาะสมกับ เพราะว่าเรามีทั้งน้ำร้อนบ้างบางทีมีทั้งถ้าพูดถึงในใน plumbing มีทั้งไอน้ำมีทั้ง น้ำเสียน้ำโสโครกถูกไหมครับ มีทั้ง waste มีทั้งน้ำฝน มันแต่ละน้ำแต่ละประเภทเนี่ยมันก็มีคุณสมบัตินะครับเขาเรียกว่าเป็น quality หรือว่าเรื่องของ temp เรื่องของอะไรต่างกันไปนะครับ มันการเลือกท่อก็เลยต้องดู system ด้วยดูอะไรด้วยที่เกี่ยวข้องนะครับ อันหนึ่งเนี่ยที่เน้นเลยครับว่าการเลือกท่อจะต้องขึ้นอยู่กับ pressure ครับ pressure ตัวนี้เป็นเรื่องของการทน pressure นะครับว่าท่อตัวนี้มันจะทน pressure ได้มากเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีทั้งตึกเตี้ยตึกสูงนะครับ เรามีทั้ง industrial เรามีทั้งอย่างเช่นถ้าเกิดอาจารย์เราออกแบบระบบท่อไอน้ำ pressure ไอน้ำของอาจารย์จะเป็น สามร้อย พี เอส ไอ ได้เลย มันท่ออาจารย์ต้องทนได้อย่างน้อย สามร้อย พี เอส ไอ ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดไง หรือว่าถ้าเกิดอาจารย์ดีไซน์สำหรับบ้านเรือนทั่วไปเป็นตึกหนึ่งชั้นสองชั้น หรือว่าบ้านชั้นเดียวเอา pressure อาจารย์ก็ก็ไม่ได้สูงอะไรมาก อาจารย์ก็สามารถเลือกท่อที่ทน pressure ต่ำได้นะครับ อันนี้คือเรื่อง pressure velocity ในเส้นท่อก็คือความเร็วในเส้นท่อตัวนี้นะครับ ใน plumbing เนี่ยก็จะให้เราออกแบบอยู่ที่ประมาณ สี่ นะครับ สี่ ถึง สิบ ฟุต per sec นะครับ อันนี้ก็เป็น general อันนี้อาจารย์ถือว่าเป็น general นะนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปจะไม่ให้มากกว่า สิบ ฟุต เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของ เอ่อเรื่องของเสียงนะครับ เรื่องของการเปลืองน้ำโดยเพราะ velocity สูงไปเนี่ย เวลาที่น้ำเราเราไหลนะครับ เราออกจากตัว orifice มันก็จะสูงตามกันนะครับ อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องของการออกแบบนะครับ แล้วก็ velocity จะมีผลอีกอันหนึงคือเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าเออเขาเรียกว่า erosion ครับ erosion นะครับ หมายความว่ามันจะทำให้ เอ่อตัว R ไม่น่ามีโทษทีนะครับ นะครับ มันหมายถึงการกัดเซาะครับการสึกกร่อน มันทำให้ท่อนั้นสึกกร่อนได้ที่ความเร็วสูงๆนะครับ อันนี้ก็แล้วการที่ velocity สูงด้วยจะทำให้เกิดโอกาสเกิด water hammer สูงด้วย มันมันก็จะ velocity ก็จะมีมีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท่อเยอะเหมือนกันนะครับ temperature ก็ก็ขึ้นอยู่กับ material ของท่อครับ พลาสติกจะทน temperature ได้น้อยนะครับ พวกตระกูลพลาสติกทั้งหลาย แต่ว่าถ้าเป็นท่อเหล็กก็จะทน pressure ได้ให้ทน temperature ได้สูงครับ มันจะเห็นว่าพวกท่อเหล็กก็จะมาใช้กับพวกไอน้ำเยอะนะครับ นะครับ ส่วนท่อพลาสติกก็สามารถที่จะใช้ได้กับกับ ในในในบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปนะครับนะครับ แต่ว่าพลาสติกก็ต้องยอมรับนะครับ พลาสติกสมัยที่อาจารย์ทำงาน ตอน สี่สิบ ปีที่แล้วมันก็จะมีตระกูลแค่เป็นพวก พี วี ซี หรือเป็นพวก polybutylene พี บี นะครับ ตระกูล พี อี มีบ้าง แต่หลังๆเราก็เริ่มมีตระกูลพลาสติกใหม่ๆขึ้นมา เช่น ซี พี วี ซี หรือว่าตระกูลที่เรียกว่า พี พี อาร์ นะครับ เดี๋ยวเรามีเรียนนะครับ นะครับ corrosiveness ของ medium ก็คือว่าก็คือการกัดกร่อนนะครับ เพราะว่าบางทีท่อเราก็ส่งพวกน้ำยานะครับ ส่งพวกสารเคมีที่เป็น liquid นะครับ พวกนี้ก็อาจจะมี pH ที่แตกต่างกันไปอีกเห็นไหมครับว่าเรื่อง piping ในการ plumbing นี่ก็ถือว่า complicate เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจศัพท์พวกแสงพวกนี้นะครับ เราก็สามารถไปออกแบบท่อที่เหมาะสมกับโครงการเราได้ครับ ออกแบบติดตั้งนะครับ Initial cost แน่นอนครับ ทุกอย่างมีการลงทุนก็ต้องพิจารณาถึงถึงราคาของของ Product ที่เกี่ยวข้องนะแต่อาจารย์ไม่อยากให้เอา Initial cost เป็นตัวตัดทุกอย่างนะเช่นจะลด cost ทุกเรื่องนี่อาจารย์ไม่เห็นด้วยนะครับ บางคนก็บอกว่าการลด cost เป็น value engineer อาจารย์บอกไม่ใช่นะครับ ใครสนใจเรื่อง value engineer นะครับ ใครสนใจเรื่อง value engineer แล้วกันนะจริงๆในเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้นะครับเพื่อ Google เนี่ยไป search คำว่า value engineer นะครับหรือว่า value engineering นะครับนะครับไอไอตัวไอตัว value engineering เนี่ยมีอยู่ใน เอ เอส พี อี นะครับนะครับ แต่อาจารย์จำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ chapter ไหนหรือฉบับไหน เอ เอส พี อี เนี่ยมีถ้าพูดถึงปัจจุบันก็มีทั้งหมดอยู่สี่ สี่เล่มใหญ่นะครับเขาเรียกว่า volume หนึ่งนะครับ volume หนึ่งจนถึง volume สี่ครับหนึ่ง volume สอง volume สาม volume สี่ครับมันหนังสือพวกนี้ก็คือเราต้องไปอ่านแล้วค้นคว้าเราต้องซื้อมาอ่านนะครับนะครับ installation cost อันนี้ก็เกี่ยวกับ material นะครับมีหนักเบา เพราะว่าเรื่อง hanger support เรื่องจะต้องคนยกขนย้ายเรื่องอะไรนะครับ การไปติดตั้งในพื้นที่ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ต้องยกท่อ cast iron ไปติดอยู่ตรงตรงใต้พื้นนี่กับยกท่อ พี วี ซี มันก็จะต่างกันในแง่ installation cost ครับ operating cost นี่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกปั๊มเราครับกับการเลือกท่อเราด้วยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราเลือกเลือกเพราะมีความสัมพันธ์กันนะครับ ระหว่างปั๊มกับท่อนี่แหละนะครับ มันถ้าเกิดเราเลือกเราเลือกไอ้ตัวปั๊มโตก็คือ pressure สูง แล้วเราอยากจะเลือกท่อเล็ก เราก็มีเรื่อง velocity สูงเหมือนพอเรา summarize วิเคราะห์พวกนี้มาจะพบว่า operating cost มันจะสูงกว่าอีกระบบหนึ่งถ้าเราเปลี่ยนว่าให้ท่อเราใหญ่ขึ้นแล้วอาจจะเลือกปั๊มที่เป็น medium size มันอันนี้ก็เป็นเรื่องของดีไซน์ของนะครับนะครับ แล้วก็ good engineering practice อันนี้ก็เป็นเรื่องของ skill ครับหรือว่าเป็นเรื่องของมึงมาตรฐานเรื่องอะไรล่ะที่เราเอามาอ้างอิงหรือว่าเราเราอาจจะมี experience กับเรื่องนี้โดยตรงนะครับ แล้วก็สามารถทำงานแบบนี้ได้ได้โดยออกไปได้ผลงานดีอ่ะเราก็จะเรียกพวกนี้ว่าเป็น good engineering practice นะครับนะครับ มันก็เลยกลับมาที่concept หลัก ๆ เลยว่า เราจะออกแบบติดตั้งอะไรก็ตามแต่นะครับ มันจะต้องมีเรื่องของ กฎหมายที่จะต้อง follow ก็คือต้องทำตาม แล้วก็เรื่องของมาตรฐานอาจารย์บวกเข้าไปในนี้นะครับ บวก standard ต่างๆครับ standard นี่ก็มากความหมายของ standard คือมาตรฐานครับ มาตรฐานมันก็จะมีมาตรฐานของดีไซน์ การออกแบบ แล้วก็มาตรฐานของ installation การติดตั้งครับ แล้วก็ยังมีมาตรฐานนะครับอีกอันหนึ่งก็คือมาตรฐานที่เราเรียกว่า inspection testing and maintenance ครับ มันแต่ละฝ่ายก็ต้องไปอ่านมาตรฐานที่เกี่ยวข้องพวกนี้ให้ให้เข้าใจจะได้ทำงานออกไปได้ดีนะครับนะครับ ก็เป็นความกลัวของอาจารย์แหละเวลาอาจารย์จะทำงานออกแบบนะครับถ้าอาจารย์ต้องออกแบบโดยที่อาจารย์ไม่รู้ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำไปคืออะไรนี่อาจารย์ก็จะนอนไม่ค่อยหลับครับนะครับทีนี้เรามาดูต่อครับเมื่อกี้อาจารย์พูดถึง material ไปดีอันนี้หลังๆเราใช้ตระกูลตัว พี วี ซี กับอะไรเยอะแต่ว่าตัวท่อเหล็กเขาก็ยังมีใช้บ้างนะครับ เพราะว่ามันก็ยังมีความสำคัญนะนะครับ พวก steel อาจจะเป็น carbon steel เป็น galvanized steel หรือเป็น stainless steel อาจารย์ก็ถือว่าเหมารวมอยู่ในนี้ก่อนแล้วกันเป็นภาพรวมใหญ่ กับตระกูลที่เป็นตระกูลพลาสติกนะครับนะครับที่ตระกูล พี วี ซี หรือตระกูล พี อี นะครับ ตอนนี้ก็เพียงแต่ยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพว่า สาม ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับนะครับ อาจารย์เปรียบเทียบ พี วี ซี กับกับ steel แล้วกันนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพง่ายนะครับ การต่อก็คือ connection ของท่อนะครับท่อ พี วี ซี ก็ต่อแบบ solvent weld นะครับ ก็คือน้ำยาประสานละนะครับนะครับ แต่ว่าท่อเหล็กไม่ใช่ ท่อเหล็กก็มีการต่อด้วยการเชื่อมด้วยเกลียวด้วยอะไรนะครับ พี วี ซี เกลียวก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่ก็จะถือว่าส่วนใหญ่ก็จะขนาดไม่ได้โตมาก แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้น้ำยาประสานจะเยอะนะครับนะครับ น้ำหนักแน่นอนครับ พี วี ซี เบา carry ง่าย ก็คือเรื่องของ cost ในการติดตั้งนะครับ Chemical Resistance พี วี ซี ดีกว่าเหล็กแย่เลยครับ เหล็กที่โดนกัดกร่อนเรียกว่าเสียเสียความหนาไปเลย การไหลอันนี้เกี่ยวกับการคำนวณนะครับ บางทีตัวนี้เราเรียกว่า C value นะอาจารย์โทษทีพอดีบางทีนะครับ ใครใครไปทำงานด้านสปริงเกอร์ด้าน stand pipe ด้านท่ออะไรก็จะที่เรียนอาจารย์มันก็จะเข้าใจคำว่า C value ครับ มันเป็นเป็นสูตรหนึ่งที่อยู่ในตัว Hazen Williams นะครับนะครับ C value ก็คือใน
อาจารย์คะ อาจารย์หลุดไหม สักครู่นะคะ